ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พวกเราเดินทางมาปักกฎ สร้างวัดครั้งแรก พัฒนาสถานที่จากป่าข้าวโพด จากที่รกร้างให้กลายเป็น พุทธศาสนสถานในปัจจุบันที่พวกเรามองเห็นกันอยู่ พอเข้าปีที่สอง ปรากฏว่ามีคณะพระคุณเจ้าจากประเทศศรีลังกาเดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียน ท่านก็เลยปรารภว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสัปปายสถาน จะเป็นไปได้หรือไม่ หากจะมีการ ขอโอกาสเรียนสมาธิโดยแนวทางคำสอนของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เพื่อจะได้นำไปเป็นเครื่องจรรโลงพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนาในอีกฝั่งประเทศหนึ่งคือประเทศศรีลังกา ให้มีบุคคลผู้ได้ประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างในปัจจุบัน ซึ่งสอดคล้องกับคำสั่งของสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่อ ท่าน มีมหาปณิธานใหญ่ก็คือการสร้างสันติภาพโลกด้วยสมาธิ เป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้ขยายงานการสอนสมาธิไปอีกหนึ่งประเทศ ก็เลยตอบตกลง หลักสูตรที่ใช้เรียน หลักสูตรที่ใช้สอน เราใช้หลักสูตรคุรุสาสมาธิ หลักสูตรคุรุสาสมาธินี่เป็นสิ่งที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรท่านคิด วิธีการขึ้นมาเพื่อจะให้พระเป็นผู้สอนพระ ที่สุดทั้งปวงก็คือล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาในฐานะ พระองค์ทรงเป็นองค์พระอัครศาสนูปถัมภก ทรง ถวายผ้าไตรในการอุปสมบทพระคุณเจ้าชาวศรีลังกา แม้ในประเทศอินเดียที่กำลังจะเดินทางมาในวันนี้ ก็เป็นพระไตรที่พระองค์ทรงพระราชทานในการอุปสมบทกุลบุตรชาวอินเดียด้วย นั้นนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงทำนุบำรุงพระศาสนา แล้วยอยกพระเกียรติของพระองค์ให้กระจรกระจายในฐานะองค์อัครศาสนูปถัมภกผู้ใส่ใจในพระศาสนาตั้งแต่เบื้องต้นมาจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นวันนี้งานอบรมคุรุสาสมาธิ จึงเป็นการจรรโลงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างไทยศรีลังกา ระหว่างไทยอินเดีย ฉะนั้นวันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมจะเป็นผู้ที่ปักมั่นวิชาสมาธิลงในแผ่นดินภารตประเทศในแผ่นดินอินเดียอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นการจัดงาน คุรุสาสมาธิจึงเป็นผลสามอย่าง ก็คือเราทำเพื่อชาติ เพื่อความสัมพันธ์ของชาติ เพื่อจรรโลงพระศาสนาในแต่ละประเทศให้ยิ่งยิ่งขึ้น ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ประหนึ่งว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงพระชนชีพอยู่ และประการสุดท้ายได้ยอยกพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศว่าพระองค์ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกผู้ใส่ใจในพระศาสนาเจริญพร
ขอเชิญร่วมถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ชาวอินเดีย ผู้เดินทางมาอบรมสมาธิในหลักสูตรครุสาสมาธิรุ่นที่สี่ ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร น้ำปานะ ณ วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่ธนาคารออมสิน ชื่อบัญชีเพื่อสร้างวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า แปด สอง หนึ่ง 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 แปด สาม ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สอง แปด ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ แปด สี่ เก้า